สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง ladyPchannel อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะคลิปก่อนหน้านี้สองมาแค่แบบไม่มีบทพูดบ้างนะคะ แล้วก็พูดสั้นๆบ้างนะคะ ชื่อสองนะคะ ชื่อจริงชื่อว่า Papassorn ค่ะ วันนี้นะคะสองจะมาแนะนำเคล็ดลับทำยังไงให้ดูหน้าเด็กกว่าวัยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยสองก็ไม่ได้ดูแลอะไรตัวเองมากมายเป็นพิเศษนะคะ จะมาแชร์เคล็ดลับที่สองแบบทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะสองเนี่ยจะควบคุมน้ำหนักของตัวเองเนี่ยไม่ให้เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม เพราะว่าส่วนสูงของสองเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเองค่ะทุกคน คือถ้าอ้วนไปกว่านี้นะคะ จะทำให้ดูมีอายุกว่าวัยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ แปด แก้วต่อวันค่ะเพื่อสุขภาพผิวที่ดีด้วยนะคะ คือพยายามจิบน้ำระหว่างวันเรื่อยๆนะสิ่งสำคัญนะคะ ทุกคนจะต้องบอกว่ามีความสุขสดใสจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะคะ คือการทานอาหารที่ดี ครบถ้วน ห้า หมู่นะคะ แล้วก็เสริมผักเข้าไปเยอะๆค่ะ ในแต่ละมื้ออาหารนะ เคล็ดลับต่อมานะคะ คือการเลือกสกินแคร์ดูแลผิวหน้านะคะสองก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วแบรนด์ที่สองเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์นี้ค่ะ แบรนด์ Herbistha นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นสารสกัดจากสมุนไพรลูกซัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีงานวิจัยจากสวทช การันตีนะคะสองเลยมั่นใจนะคะ ใช้ตัวนี้มานานแล้วค่ะ ก็ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เขายังเป็นขวดขวดแบบเดิม อันนี้ใช้จริงนะคะ เพราะว่าหมดไปหลายขวดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่นะคะ เริ่มใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวสองก็ต้องสั่งเหมือนกันนะอันดับต่อไปนะคะ เรื่องกันแดดนะคะสำคัญมากๆ ใครใครที่แบบละเลยนะคะ แบบไม่ทากันแดดเลยเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าแดดเมืองไทยค่อนข้างแรงอยู่แล้ว แล้วทำลายผิวได้ง่ายด้วยนะคะสองจะใช้กันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไป ซึ่งตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะ แบรนด์นี้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็ง่ายนะคะ ไม่มันที่สำคัญนะคะ ไม่เหนอะหนะไม่มันซึมไวด้วยนะคะ ส่วนตัวของสองนะคะ ตัวต่อไปที่สองใช้นะคะ จะเป็นแบรนด์นี้ค่ะ ซึ่งทาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงเช่นกันค่ะสองจะทากันแดดเนี่ยทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เรื่องกันแดดตอนนี้นะคะ ที่สองใช้สองตัวนี้เพราะว่า หนึ่ง ราคาไม่แพง และที่สำคัญสองก็มองว่าประสิทธิภาพของเขาก็ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ ในส่วนของผิวกายสองก็จะใช้เป็นของเด็กนะคะสองเป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะทุกคนก็เลยเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของเด็กนะคะ ใช้มาตลอดสำคัญนะคะ ทุกคนค่ะ การที่เราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ จากภายในออกสู่ภายนอกนั่นก็คือจิตใจของเราต้องดีด้วยเช่นกันค่ะ มีพลังดีคิดบวกสม่ำเสมอนะคะ พยายามไม่เครียดว่าอันนี้เป็นแค่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย